วัสดีครับนี่ครับ อยู่กับทีมงานที่เราครับ มื้อเที่ยงวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ผมนี่ หน้าเดิมๆหล่อๆทั้งนั้น <laughs> นี่ครับ เมื่อกี้แม่โทรมาบอกว่าให้มาเขากล้องน้ำเนี่ยแม่อยากเห็นซิมือดีใจไหม
อ่า
ดีใจครับ
อ่า ดีใจนี่ครับ อีกคนหนึ่งครับ คนนี้ปลูกปั้นกันมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะ
ยุคแรก
คนนี้เป็นคนที่ทำเพจให้ผมครับนี่จ่าโอมกระบองวิเศษครับผมก็ฝากน้องมันเนี่ยเป็นคนผมเป็นคนบ่เก่งโซเชียลครับแต่ว่าน้องเป็นคนที่ทำให้
creator หน้าใหม่ครับ จากวงกระบอกพิเศษ ฝากติดตามด้วยนะครับ
แต่ว่าผมผ่านก่อน
<laughs>
อ้าววันนี้นี่ครับ ได้ปลาแซลมอนมาหัวปลาแซลมอนมานี่ครับโตหนึ่งโตใหญ่หนึ่งเอาสิ
มื้อ
ต้มยำหัวปลาแซลมอน
มื้อนี้จัดมื้อนี้จัดของนอกเลย
จากของนอกนี่ครับ
ให้กับทีมงานน้องๆ
เนี่ยนี่เครื่องต้มยำนะครับนี่ อ่า ต้นหอม หัวหอม กระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็อีหยังก่อน
มะเขือเทศครับ
เกลือเทศท็อป มะเขืออะไรนะ
มะเขือเทศครับ
ทำยังไงมะเขือเทศพนมมือ <laughs> นี่ครับ การ ผมว่าเคล็ดลับของการเฮ็ดปลาเนี่ยต้มยำหัวปลาเนี่ยปลามันสิคาวนะครับ
อืม
ผมสิใช้วิธี เพิ่นคนอื่นเพิ่นสิต้มนะครับเพิ่นสิต้มแต่ผมสิลวกลวกเลย
ลวกไปก่อน
ลวกไว้ก่อนเอาน้ำลวกจักหน่อยนะครับ
ดับคาว
นี่ อ่ะคนอื่นเพิ่นสิต้มนะครับ บางคนก็ต้มน้ำหนึ่ง ปึ๊บเอาสำนีพอนะครับ เพราะมันให้น้ำข้าวมันหน่อยผมล้างดีอยู่ครับ โอเคครับ ผมรอมันเขาปรุงเลยปะ
จัดเลยจัดเลยน้ำเดือดแล้วครับจัดเลย
มา มา น้ำเดือดแล้วมา ช้อนอยู่ไหนช้อน
บ่มีสูตรตายโตคือเก่า
วิ่งแล้วมั้ง
นี่นี่ช้อนนี่ไม่ต้องวิ่ง
ยาสักบ่บ่มีสูตรตายโตคือเก่า
เออ เอาที่สูตรตายโตครับนี่มา เอียงเขาเอียงกันนี่
อ่าพริกเผาครับพริกเผาลงไปก่อน
พริกเผา ใส่เบิร์ดเลยปะเบิร์ดแล้วเนาะ
เดี๋ยว
อือ
เอา
เอามันเสียบ
มักไปมักมัน
มักไผมักมัน น้ำปลามีอยู่ปะ
นี่ครับ
มื้อนี้ มื้อนี้อ่า อันนี้เบิร์ดครับเอียงก่อน
ของสุดรถครับ
ผงชูรสเบิร์ด <laughs> เอาตักจุ่มด้วย
เอาละเอาสำนี้แล้วนี่
น้ำปลาใส่ในภู
ใช่ครับ
อะไรอีก
อ๋อ
เดี๋ยวยังถิ่มนะถิ่มโอ้ยที่กินอยู่
ล้างขวดบ่
เออ
เมนูล้างขวดบ่
อ่ะ น้ำปลา
เมนูล้างขวดครับ
ยังอีกรสดี รสดีไหม อ่ารสดี อ่ารสดี ยังอีกบ่เนี่ย น้ำปลาร้าใส่อยู่บ่
บ่บ่บ่น้ำปลาร้าบ่ใส่
อะไรอีก ใส่อะไรอีก น้ำตาลอ่าน้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลใส่อยู่บ่ใส่
ใส่นิดนึง
ใส่นิดนึง นะ เมื่อนี้นู่นมีอีกอ่ะ เป็นอาหารไทยได้ครับจะให้คนท็อปชิมใส่อะไรอีกท็อป
ใส่ใจครับ
ใส่ใจอีกโอ้ย มายังไงมุงเนี่ย
ใส่ใส่ปลาครับจ่าใส่ปลาครับ
ฮะเอาปลาใส่
ปลาบิวปลาใส่พลบิว
อ่ะ บิว
พลบิวก็เข้าทุกทุกคลิปเหมือนกัน
เออนี่นี่นี่จากน้องเป็นเด็กไม่ไม่ค่อยพูดใช่ไหม
ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเข้ากล้อง
เห็นปะ
ครับ
อ่าเป็นเด็กไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเข้ากล้องนะครับ อ่ะ นี่ครับ
โอ้หอมเลยนะ
เป็นยังไงซิมหรือเปล่า
หอมหอมหอมที่ไหนปลาวันนั้นจุก
เอา โอเคครับเดี๋ยวรอมันเดือดอีกเทียนหนึ่งครับ นี่ครับผมเริ่มเดือดแล้วครับผมเนี่ย ซิมอยู่บ่ซิมก่อนบ่ก่อนปรุง
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
ฮะซ้อนมาซิม
ซิมซิมซิม
เอาเห็ดลงก่อนเลยเนาะให้จ่าโอมซิมเอาเห็ดครับนี่ สารพัดเห็ดโอ้เห็ดบักหลายหนึ่งซิมมึงกันนะน้อง
ต้มยำนี่ต้องคู่กับเผ็ดอยู่แล้วจั่งสิแซ่บ
อืมเป็นยังไง เห็ดกับพริกมื้อนี้เฮาบ่
อันนี้
บ่เน้นเผ็ดเด้อครับ
อันนี้ปรุงปรุงปรุงไปแล้วระดับหนึ่ง
ปรุงไปแล้วเที่ยนึงบ่ทันได้ปรุงใหม่ เป็นยังไง
อืม
ลูกชิ้นปลา นี่ครับใส่ลูกชิ้นพร้อม อ่า เป็นยังไง
เอารสดีมาลงอีกนะ
รสดีรสดีไหม เสียบบ่เสียบอยู่ที่คนซิมนี่แหละ ฮะ
มันต้องเจ้มจน
มันต้องเจ้มจนกว่านี้อ่าใช่ครับเนี่ยตามใจคนกินเดี๋ยว
อ่า
มาซิม อีหยังอีกเอ้ามื้อนี้มื้อนี้ขาดผงชูรสครับมื้อนี้
เออนั่นแหละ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 
<laughs> เฮ็ดบ่มีคนด่าดอกมื้อนี้
บ่มีคนด่าว่ากินผงชูรสหลายอั่นหัวสิหลุดสิหลอนสิงอก
บ่สาร เอออยู่ดิ เออ มื้อนี้
สิสิล้าน
ขาดผงชูรสมื้อนี้ อ่าใส่หยังอีกเขา บีบบักนาวมาบักนาวใส่ใส่ทีหลังเนาะ
มะนาวเออมะนาวในใส่ว่าอยู่
ใส่ทีหลัง นาวใส่ได้บ่ บีบใส่ ใส่ได้ไหมฮะ บีบนาวใส่
แผนกซิมก็ซิมเรื่อยๆเลยปรุงไปก็ซิมไป
อันนี้ซิมก็ซิม
<laughs> มื้อนี้พี่จ่าศักดิ์กันเอิ้นมาซิมครับก็เลยซิมบ่ต้องแปลกใจเลยเห็นผมซิมเรื่อยๆ <laughs> อืมแซ่บคือเก่าครับ
เสียวิลีคือเสียวิลิน
เออแซ่บคือเก่าซิมมาได้ก็แซ่บไปเรื่อยแต่หากให้เติมอยู่เรื่อย
ขาดยัง
ความหมายครับ
ขอมาเดี๋ยวเอา ปูมาให้ลูกแม่ค้าชิมเนี่ย เออ
เอ้ยเอาเอาจอนกับเอ้ย
นั่นละเอาซอสนี้ก็ได้ซอสน้ำกันนะ
ชิมดู
หยิบเลย
ครูรู้ไหมคะ
เออลูกแม่ค้า
ขาดความนัว ใช่ ใช่
ได้ยัง
ยังครับ
ฮะ
เนี่ย ยัง
ขาดยังจาง
ยังครับ
จาง
อยู่ตรงไหน
อืม
ใส่ไปใส่ไปอีก
น้ำหวานได้ยัง
หวานได้แล้ว
ไหนดูดิ ที่นี่ผมซิมนะครับนี่เสียบบ่เสียบนี่ที่ผมระบาดนี่
ที่ผ่านมาบ่มี
ที่บ้านเรายังบ่มีผลยังเลยมาตอนนะ
บ่มีผล
ตอนนะ
ซิมมือเรา
เขาก็ต้องซิมแบบนี้แหล้ว หืม
อันนี้มันแสบเลยนี่เขาว่านี่
นั่นล่ะแนวเสียบ ซิม
ซิมน่าแสบเหมือนกันนะ
เป็นโจโหลเชียวรสดี
<laughs> ก็ว่าแล้วรสดี
ใช่ไหม
จางไว้ครับ
จางไปนี่ครับเห็นมันแซ่บแล้วครับ
อืม
หมอมันใหญ่ครับบางคนก็ว่าจะใส่เครื่องปรุงหลายมันมันหมอใหญ่ครับนี่
หมอมันไงหมอมันเลิก
หมอใหญ่หมอเล็ก ใส่อีก
อีกจานนึง
เอาให้แซ่บ เอาแซ่บทีได้ยังใช่ไหมล่ะ
มัน
ฮะ
สำหรับ ผู้ใดที่ กำลังสิใบดำใบแดงก็เลือกโลกนี้เด้อบ่อึดแนวให้กินหรอกครับ
เนี่ยสิกิน
บ่มีทุกข์บ่มียากเป็นทหารครับเนี่ย ดูว่าเป็นจ่าศักดิ์
เออเป็นอาหารลำบาก
อ้วนตับทุกคน บางคนซิปแตกไปแล้วสองรอบ แก้แล้วแก้อีก
นี่นี่นี่ เออหาจนได้มา
มาแล้ว
มา
ไปเบิร์ดเล่นเลย ใส่มันเลยดิวใส่มันเลย
อืม ผมยุบรถกลับมา
เฮ้ยใส่ตำต
ตามตาม
ไปเลย
เออมันเรียนหาจนได้วะสรุปเลยใส่ผงชูรสครับจะได้กันเด้อ
วายุขาดยัง นี่ละขาดนี่ละ
พระเอกพระเอก
เอาเดี๋ยวมาซิมมานี่มึงไง
คนนี้ก็
มา อ่ะเอาให้แซ่บแล้วครับมันหมอไงครับ
ผมซื้อมาผมว่า
อืม จิ้มกันนะแต่แซ่บเอาเลยเด้
แซ่บนะผมอืม
ขาดยัง
ผ่านแล้วป่ะผ่านผ่านผ่าน
กูนี่ซิมจนอิ่มเลยจ้ะ
อ่า ผ่านครับผ่าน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 
เออ ฮานฮานกับฮาน
ผ่านผ่านผ่าน
พลท็อปไม่อยู่ครับพลท็อปอ่าเข้าห้องน้ำปวดขี้
ติดภาร ติดภารกิจเร่งด่วน
เอาเลยเนาะ
เอาเลยครับ
นะ
พระเอก
นี่ครับ ปิดแก๊ส ไม่ใช่ไม่ใช่เออปิดแก๊สเลย โอ้ย
โอ้ เอ้ย
ปิดแก๊สนี่ครับ
โอ้ยกูฮ้อนอ่ะ
อ่าโอ้ย เออฮอนดีแล้วล่ะ
ฮ้อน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 
ได้แล้วอ่ะเออ
จับหมูจับหมูโบราณเข้ามาจับหมู
อย่าว่า
อย่างที่สองฮ้อน
นี่ครับที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับเขาใส่นมทีหลังนะครับ เพื่อว่าสิให้นมมันแตก
อืมภายนอกมันแตกมัน
นี่ครับใส่เข้าไป
ต้มยำน้ำข้น
โอ้โห
อืมเป็นยังไงล่ะ
น่ากินมาก
อืมว่าแซ่บมันรูไปดิล่ะเอาซิมไหมทุกคนเดียว
เบิดเลยบ่
ยังเดี๋ยว ซิมก่อนเอา
ปืดน้ำนะ
เอาซิมเบิ้งบาทนี่ ว่าแซ่บมันรูไปดิหมอใหญ่ปานนี่
ผ่าน
เป็นจังได
สับแล้ว
แซ่บหรือว่าแซ่บ คือซิมดูเลยมันหิวเข่าเลยนี่
ไม่ได้จะเนี่ยเนี่ยมันหิวเข่าหรือมันจะแมว
แล้วแล้ว
เป็นยังไง
นัวครับ
นัวเรียบร้อยครับ
นัว
โอเคครับนี่ครับอ่า อิหยังก่อนต้มยำหัวปลาแซลมอนซูมมาเบิ่งครับ
ต้มยำหัวปลาแซลมอน
อ่า นี่ครับเรียบร้อยครับเด็ดๆครับ
อ่าเด็ดๆเลยครับมื้อนี้
โอเคครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ